สวัสดีค่ะโค้ชดรีมค่ะวันนี้โค้ชดรีมจะมานำออกกำลังกายนะคะกับคลาสที่มีชื่อว่า Sweat and Lean ค่ะคลาสที่จะช่วยให้คุณเผาผลาญพลังงานได้ 200 แคลอรี่นะคะภายในเวลา 20 นาทีนะคะจะปรับเปลี่ยนรูปร่างให้ดูดีขึ้นนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปกันที่ warm up เลยค่ะ warm up ท่าแรกนะคะเป็นท่าของ side lunge นะคะเท้าเอวนะคะแล้วมือวางไว้ที่หัวเข่านะคะโน้มตัวลงเล็กน้อยสลับข้างค่ะ ต่อเนื่องนะคะ ไปค่ะ30 วินาทีนะคะในการ work out ท่านี้ในการ warm up ท่านี้นะคะ support แค่ข้อสะโพกนะคะดันสะโพกไปข้างหลังกดตัวลงเล็กน้อยนะคะขาด้านหนึ่งเหยียดตรงนะคะขาอีกด้านหนึ่งนะคะงอเข่าไปทางด้านหลังนะ แตะ นะคะไปเรื่อยๆอีก5วินาทีนะคะเราจะเปลี่ยนท่า warm up นะคะ ท่าที่2นะคะ hip opener ค่ะเปิดข้อสะโพกนะคะแล้วก็ดึงกลับเสร็จแล้วเปลี่ยนข้างค่ะ แล้วดึงกลับนะคะทำแบบนี้สลับกันนะคะ30วินาที นะ ยืดแล้วดึงกลับนะคะ เปิดแล้วดึงกลับ10วินาทีค่ะ ท่าต่อไปนะคะเป็นท่า lunge twist นะคะเราจะทำสลับข้างนะคะทั้งสองข้างก้าวเท้าขวาไปทางด้านหลังนะคะแล้ว twist มือกับลำตัวมาทางด้านหน้านะสายตามองตรงไว้นะคะ แตะแล้วดึงกลับ support ข้อสะโพกเท่านั้นนะคะเราจะไม่ลงเต็มมุมนะ ระวังนะคะไม่ให้เข่าเลยไปเท้ามากจนเกินไปนะ ดูนะคะ แตะ เก่งหน้าท้องไว้กดตัวลงนะคะ ท่าต่อไปนะคะ lateral squat นะคะ with chest fly นะคะ ดันมือมาข้างหน้าค่ะ กดสะโพกลง กางแขน ดันมือข้างหน้ากดสะโพกลงขาคู่แล้วกางแขนค่ะ30วินาทีเช่นกัน ดันสะโพกเล็กน้อย นะคะ support ไปก่อนนะคะเราต้องการให้ตัวของ heart rate อะค่ะค่อยๆขึ้นนะกล้ามเนื้อนะคะถูกยืดให้เต็มมุม และโอเคค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของ การ work out นะคะท่าแรกนะท่าแรกคือท่า step side lunge นะคะทำสองข้างพร้อมกันนะคะใช้เวลา 40 วินาทีนะถ้าพร้อมแล้วนะคะ พร้อมไหมพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปกันเลยค่ะที่ท่า step side lunge นะคะ แตะให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะกดสะโพกลงสายตามองตรงนะคะตัวเอียงมาข้างหน้าแล้วสลับข้างซ้ายขวามือแตะที่ปลายเท้านะคะซ้ายขวาสลับนะ เร่งจังหวะได้ค่ะ40วินาทีเราจะใช้เวลาพักกันอยู่ที่20วินาทีนะคะ ตอนนี้เรา work out ท่านี้กัน เหลืออีก15วินาทีค่ะ มา10วินาที นิดเดียว5วิเท่านั้น มาค่ะ3 2และ1พักนะคะ20วินาทีเดี๋ยวดิมจะโค้ชท่าต่อไปนะคะคือ T twist lunge นะคะ เท้าขวาก้าวไปข้างหลังก่อน jump step 1 2 3 1 2 3แล้วหยุดนะ1 2 3นะคะแล้วหยุดใช้เวลา work out ท่านี้นะคะ40วินาทีนะ ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ up 1 2 3แล้วหยุดค่ะ1 2 3แล้วหยุด1 2 3แล้วหยุดค่ะไปต่อเนื่อง นับเลย30วินาทีเหลืออีก30วินาทีค่ะ20วินาทีค่ะมา1 2 3หยุด1 2 3แล้วหยุดนะคะ15วิ ต่อเนื่อง10วิค่ะ อีก5วิเท่านั้น และ1ท่าต่อไปนะคะ60วินาทีนะคะ plank to down dog นะ ปลายเท้านะคะกางออกกว่ามากกว่าข้อสะโพก ดันส้นเท้ากดลงชิดติดพื้น ดันก้นยกขึ้นนะคะให้เป็นรูปสามเหลี่ยม เสร็จแล้วดันตัวมา เก่งหน้าท้อง แล้วกดส้นเท้า ยืดต้นขาด้านหลังและน่อง นะคะว้า เก่งหน้าท้อง break down นะคะจังหวะ plank กดไว้60วินาทีท่านี้ทำไปเรื่อยๆนะคะ workout ในส่วนของหัวไหล่หลังแขนหน้าท้อง อีก20วินาทีนะคะ 15 วินาทีสุดท้ายค่ะ ท่านี้นะคะเราจะไม่ได้พักนะเราจะทำท่าต่อไปกันเลยนะคะ นั่นคือท่านะคะ jump jack นะ มา3 2 และ 1 นะคะ jump jack เราจะทำกัน30 วินาทีนะคะกางแขนออกนะคะ chest fly นะ30 วินาทีเท่านั้นค่ะ เราจะมีเวลาพักระหว่างเซตอยู่ที่30 วินาทีนะคะพร้อมกับทำท่าต่อไปเลยนะ บ้า โดดโดด อีก10 วินาที นิดเดียว กางและโดด jump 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 3 2 และ 1 30 วินาทีนะคะในการพักนะ ถ้าต่อไปนะคะเราจะทำเป็น step lunge นะคะ แต่เราไปแค่ข้างขวาข้างเดียวนะ แล้วก็ high knee ขึ้นมานะคะด้วยหัวเข่าข้างขวา นะ พักก่อนนะคะอีก15 วินาที เหมือนเดิมนะคะเราจะใช้เวลาในการ workout 40 วินาทีนะแล้วพัก 20 วินะคะ พร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วไป ซ้าย lunge กดตัวลงนะคะมือซ้ายแตะข้อเท้าขวาหรือแตะปลายเท้ายกเข่า high knee ขึ้นแล้วกลับมาทำท่าเดิม ยกเข่า high knee ขึ้นค่ะแล้วกลับมาทำเหมือนเดิม ยก ว้าว แตะแล้วดึงเข่ากลับไป support ที่ก้นหน้าขาเกร็งไว้แล้วยกขึ้นมา15 วินาทีค่ะ แตะแล้วยก อีก10 วินาที ดึงเข่าขึ้น up แล้ววางเกร็งหน้าขา support ที่ก้น ยก อีกหนึ่งครั้งค่ะ โอเค พัก20 วินาทีนะคะเราจะกลับไปทำ T switch lunge นะก็คือ1 2 3 1 2 3เป็น step เดิมนะคะ40 วินาทีในการ workout นะ20 วินาทีในการพักเช่นเคยค่ะ อีก5 วิ พร้อมไหม T switch lunge 3 2 และ 1 1 2 3 1 2 3 หยุด1 2 3แล้วหยุดไปค่ะ40 วินาทีตอนนี้ผ่านไปแล้ว20 วินาทีครึ่งทางค่ะ จำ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 และจำจ้า1 2 3 1 2 3อีก10 วินาที เดินขึ้น เร่ง energy ขึ้นมา อีก3 2 และ 1 นะคะท่าต่อไปคือท่า plank to T down dog นะคะก็คือยกขาขวานะขึ้นมานะคะ60 วินาทีในการ work out นะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเซตท่าด้วยกัน plank ดันตัวมาข้างหน้า support ข้อสะโพกโดยการ บีบก้นเกร็งหน้าท้องนะคะ เสร็จแล้วดันตัวไปข้างหลังนะคะพร้อมกับยก ขาขวาขึ้น ดันตัวมาข้างหน้านะคะ ยก และ plank เตะขาขวาขึ้น ดันตัวมาข้างหน้า plank นะ60 วินาที เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ นั่นแหละ และ ล็อก เตะ และ ล็อกนะคะ ตึงในส่วนของต้นขาด้านหลังทางด้านซ้ายนะคะกลับมาวางเกร็งหน้าท้อง ใครไม่ได้งอเข่าแล้วถีบ ขึ้นแบบนี้ได้นะคะเพราะบางคนตึงและหย่อนของกล้ามเนื้อไม่เท่ากันนะ อีก5 4 3 2 และ 1 เราทำท่าต่อไปกันเลยค่ะ jump jack นะคะกางแขนออกจัมพร้อมกับกางแขน ซ้ายขวาสลับบนสลับล่าง นะ30 วิเท่านั้นค่ะ นิดเดียว15 วิ ครึ่งทางแล้วจ้ะ ว้า อีก10 วิค่ะ5อีก5 วิสุดท้ายค่ะ ว้า พัก30 วินาทีนะคะท่าต่อไปนะคะก็คือท่า side lunge นะคะแต่เราจะเน้นไปทางด้านซ้ายนะคะ side lunge 1ครั้งนะคะพร้อมกับยกเข่าขึ้นมานะคะหน้าขานะคะก้นนะแล้วก็ลำตัวที่ twist ไปทางด้านซ้ายนะคะเราจะทำเซตนี้นะคะในท่า side lunge เป็นเซตสุดท้ายนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สามารถที่จะเร่งตัวของจังหวะแล้วก็ heart rate ได้นะคะทำให้ต่อเนื่องเลยค่ะจนถึง40 วินาทีนะคะถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ กดลงแล้วดึงเข่า high knee กดลงแล้วดึงเข่า high knee ค่ะ นั่นแหละ กดสะโพกลงค่ะแล้วดึงขึ้น วาง ยก ต่อเนื่องค่ะ มาค่ะ ครึ่งทางแล้ว ยกเข่า อีก5วินาทีค่ะ นะคะท่าต่อไปนะคะคือท่าตัวของ T-twist lunge นะคะแต่เราพักกันก่อน20วินาทีนะคะ T-twist lunge นะคะเหมือนเดิมค่ะซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายหรือ1 2 3นะคะจำขึ้นแล้วพัก1จังหวะจำแล้วพัก1จังหวะนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะพร้อมนะ3 2แล้ว1 up 1 2 3นะคะ40วินาทีนะ โดดโดดโดด ครึ่งทางค่ะ เดี๋ยวจบท่า T-twist lunge นี้นะคะเราจะทำเป็น plank to down dog เลยนะ เช่นเคยค่ะข้างซ้ายนะ อีก10วินาทีค่ะ เขาดาวค่ะ3 2 1นะคะ วางมือทั้งสองข้างนะคะผลักสะบักนะตั้งปลายเท้าไว้เปิดส้นเท้านะคะเสร็จแล้วดันสะโพกขึ้น กดส้นเท้าทางด้านขวา ยกขาซ้ายขึ้นมา ดันตัวมาข้างหน้า นะคะ กดส้นเท้า ยกขา และดันตัวมาข้างหน้า นะ60วินาทีค่ะ ต่อเนื่อง เก่งหน้าท้องไว้นะคะหน้าท้องแขนนะคะแล้วก็น่องค่อนข้างที่จะทำงานหนัก นะ เราใช้จังหวะที่ต่อเนื่อง นะคะถ้าใครอยากได้ heart rate ที่เพิ่มมากขึ้นนะ ให้เร่งจังหวะขึ้นนะคะ อีก5วินาทีค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ jump jack นะ30วินาทีนะคะ ขวาซ้ายขวาซ้าย โดดโดดกางขาชิดขาเข้ามาแล้วโดดแบบต่อเนื่อง30วินาทีค่ะ5วิสุดท้าย โอเค จบกันไปแล้วนะคะกับการ work out นะคะ ในส่วนของท่าต่อไปก็คือท่า stretching นะคะ หรือว่า cool down นั่นเองนะคะ กล้ามเนื้อมัดแรกนะคะที่เราจะ stretch กันนะคะ นั่นก็คือกล้ามเนื้อหน้าขานะคะ quadriceps นะคะ ข้างขวาก่อนนะ เดี๋ยวเราพับขาข้างขวา เข่าขวานะคะ ดันตัวของส้นเท้านะคะ ให้ชิดติดก้นนะ เสร็จแล้วนะคะ ปิดช่องว่างระหว่างขานะคะ ยืน balance ดีๆนะ ปิดช่องว่างระหว่างขานะคะ ทิ้งไว้นะคะ ข้างละประมาณ 15 วิถึง 20 วินาทีนะคะ เพื่อยืดเหยียดในส่วนของกล้ามเนื้อที่เราใช้กันมาในวันนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ เตะขาขวานะคะ ออกมานะคะ กระดกปลายเท้าเข้าหาลำตัว พร้อมกับกดหน้าท้องนะคะ ลงไปหาหน้าขานะคะ แล้วค่อยๆสไลด์มือค่ะ ทั้งสองข้างวางไว้ที่ขาข้างขวานะ กดในส่วนของหน้าท้องลงหน้าขานะคะ และพับ ศีรษะลงตามนะคะ ใครที่ตึงนะคะ แตะในส่วนของ หน้าแข้งได้นะคะ แต่ถ้าใครไปได้มากกว่านั้นนะคะ ข้อเท้าหรือปลายเท้า หรือถ้ามากกว่านั้นนะคะ ให้ลงไปที่พื้น นะ เรายังเตะ ปลายเท้าเข้าหาลำตัวอยู่นะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกยาวๆ เสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆปิดปลายเท้านะคะ ลง แล้วดันตัวมาข้างหน้าค่ะ เหมือนเดิมนะคะ มือวางไว้ที่หน้าแข้งข้อเท้าหรือปลายเท้าก็ได้นะ ตามความตึงและหย่อนของกล้ามเนื้อของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราสลับข้างค่ะ สลับเป็นทางด้านซ้ายบ้างนะคะ ดันตัวของส้นเท้าซ้ายนะคะ มาหาก้น นะ ปิดช่องว่างระหว่างขาค่ะ เข้ามานะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ายังตึงไม่พอจับที่ตัวของปลายเท้านะคะ ให้กดเข้ามานะ แล้วโน้มตัวมาข้างหน้าได้เล็กน้อยค่ะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ 15-20 วินาที เสร็จแล้วนะคะ เตะปลายเท้าเข้าหาลำตัว วางขานะคะ ไปทางด้านหน้า พยายามกางขาออกนะคะ เพื่อให้ร่างกายเรามี balance นะ เสร็จแล้วนะคะ กดหน้าท้องนะคะ ลงไปหาหน้าขา สไลด์มือนะคะ ไปตาม ขาทางด้านซ้ายนะ ถ้ารู้สึกว่าโอเค เรา warm เรามีความยืดพอสมควรแล้วนะคะ ให้กดไปที่ข้อเท้า ปลายเท้า ถ้าใครไหวลงไปที่พื้นนะคะ แล้วคว่ำศีรษะลงค่ะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ เสร็จแล้วปิดปลายเท้าค่ะ โน้มตัวมาข้างหน้านะคะ หายใจเข้าลึกๆนะ ยืดในส่วนของหลังขานะคะ ค่อยๆดึงตัวขึ้นมานะคะ ดึงขากลับมาไว้ที่เดิมค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการยืดก้นนะคะ เตะขาขวาขึ้นมาข้างหน้านะคะ แล้ววางขาขวาไว้หน้าขาซ้าย ยืดมือมาข้างหน้าเพื่อสร้าง balance ค่อยๆกดตัวลงนะคะ และพับตัวมาข้างหน้านะหายใจเข้าลึกๆนะคะ เสร็จแล้วสลับข้างค่ะ ยืดมือมาข้างหน้าเหมือนเดิมนะ ค่อยๆพับตัวไปข้างหลังค่ะ กดตัวลงมาข้างหน้า จะยืดตึงในส่วนของก้นทางด้านซ้ายนะคะสำหรับท่านี้นะ หายใจเข้าลึกค่ะเสร็จแล้วนะคะ ยืดข้างส่วนของข้างบนบ้างนะคะ หลังแขนนะคะ มือซ้ายนะคะ จับข้อศอกขวา ดันไปข้างหลังนะคะ ยืดตัวแล้วค่อยๆโน้มไปทางด้านซ้าย สลับข้างค่ะ มือขวาจับข้อศอกซ้ายนะคะ แล้วดันไปข้างหลังนะคะ ใครได้ดึงตัวมาทางด้านขวาอีกนิดนึงนะต่อไปค่ะยืดอกกันบ้างนะคะ แล้วก็ยืดในหัวไหล่นะคะ มือสองข้างนะคะ พับไปทางด้านหลัง จับกันไว้ กดมือลงนะคะ และเชยคางขึ้นสายตามองขึ้นบนเพดานนะแล้วค่อยๆพับหน้าท้องลงหันมาหาหน้าขานะคะ เชิดแขนขึ้นสูง หดหน้าท้องทิ้งศีรษะลงนะ พับตัวขึ้นมานะคะ ค่อยๆหายใจ ต่อไปนะคะ upper back บ้างนะ มือขวาล็อกแขนซ้าย แล้วดึงไปทางด้านขวาค่ะ สายตานะคะ มองผ่านหัวไหล่ซ้ายนะคะ สลับข้างค่ะอ้าวเป็นยังไงกันบ้างคะกับคลาส Sweat and Lean กับโค้ชดรีมในวันนี้นะคะ ที่เผาผลาญพลังงานแคลอรี่ได้ 200 แคลอรี่นะคะ ภายใน 20 นาที แล้วกลับมาพบกับโค้ชดรีมได้ใหม่นะคะ ในคลาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ